ต้องหลวงพ่อครับแล้วที่เนี้ยสมมุติว่าอันนี้ผมสงสัย
อืม
<laughs> ของสมมติว่าในกองกฐินอย่างเงี้ยเราถวายถวายถวายไปอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
พระพุทธรูปหรือว่าปัจจัยอะไรพวกเนี้ยถ้าสมมุติว่า
น่า
เราไปเกิดเป็นเทวดงเทวดาหรือเป็นพรหมเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ของพวกนี้มันจะไปเปลี่ยนเป็นอะไรอะครับ
ว่าเป็นทิพย์
มันต้องใช้ด้วยเหรอครับ
ทิพย์ มันเป็นทิพย์
ก็นั่นแหละมันเป็นทิพย์นั่นแหละแต่
มันเป็นทิพย์แหละแต่
มันไปเป็นอะไรล่ะ
มันจะเป็นอะไรมันเป็นทิพย์ไหม
<laughs> เพื่ออะไรครับ
ก็เพื่อมึงเนี่ย มึงก็เป็นทิพย์ดิ
<laughs> แล้วเราจะบริโภคได้เหรอหลวงพ่อ
ไม่ใช่มันเป็นทิพย์ไหม มันจะไปบริโภคอะไรมันทิพย์ มึงก็ทิพย์ดิอันนี้ก็ทิพย์ดิ
เอาแล้วอย่างสมมติว่า
ดูแล้วอาหอาหารก็ทิพย์
อาหารภัตตาหาร ที่เราอุทิศไปหาคนตาย
อุทิศไปให้แล้วก็ได้ส่วนบุญส่วนกุศลสำหรับผู้ยังไม่เป็นทิพย์
อืม เอาเขาก็ยังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่เหรอครับเขา
จ้ะ เขายังต้องการอยู่แต่ เรานี่มันเป็นทิพย์แล้วเราก็ต้องการทิพย์เหมือนกัน
ครับ ครับ
เพราะเราหิวนี่เราอยากกินก็ทิพย์ก็อิ่มเลย
ครับ
อันนี้มันก็เป็นทิพย์ทีนี้
มันยังหิวอยู่เหรอหลวงพ่อ
มันยังหิวเด็หิวทิพย์
อ๋อยังมีความอยากอะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เอากับความอยากเนี่ย ตั้งสูงสุดนี่คือพรหมโลกลงมา
เขาก็ยังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่เหรอครับ
สูงสุดแต่พรหมโลกลงมา
ครับ
ต่ำสุดแต่อเวกีขึ้นมา
ครับ
จนถึงมนุษย์โลกนี่
ครับ
ทั้งสามแดน
ครับ
ยังพ้องอยู่
ครับ
ยังหิวอยู่
ยังอยากอยู่
ยังอยากอยู่
อื
ยังไม่ได้สิ้
ม
นอยาก แต่ก็สิ้นชาติไป สิ้นชาติไป
ครับ
ชาติที่เกิดเป็นมนุษย์ก็สิ้นไป
ครับ
ก็ไปเป็นชาติเทวดา
ครับ
สิ้นชาติแต่ว่าไม่ได้สิ้นภพ
ครับ เข้าใจครับ
นั่นแหละ แล้วก็ไปอยู่ในภพทิพย์ที่นี่ คือเทพเทวดาทั้งหลายพวกผีทั้งหลาย
แล้วทีนี้
จะมีพ่อมีแม่ไหมกูไม่ทราบ
ครับ
ว่าผีมีพ่อมีแม่ไหมเทวบุตรเทวดามีพ่อมีแม่ไหม ไม่ทราบแต่ว่าทราบในหลักของพุทธเจ้าสอน
ครับครับ ครับ
ว่าโอปาติกะ
ครับ
เกิดผุดขึ้น
ครับ
โอปาติกะ อันทสะสังเสทสะสราภูสะโอปาติกะ
ครับ
เกิดอยู่สี่อย่าง
ครับ
เท่านั้น
เอาแล้วอย่างนี้เลยสมมุติว่าเราสร้างวัดสร้างศาลากุฏิวิหาร
ก็รู้แล้วน่ะมันเป็นทิพย์ถ้ามึงเป็นทิพย์
<laughs> แล้วมันจะไปเป็น
มันเป็นทิพย์ไหมเอามึงไปเป็นทิพย์ได้ยังไงสันมึงอ่ะมึงก็เป็นตัวตนนี่ได้ล่ะ
<laughs>
ก็ไม่ต้องเราก็ดูเราก่อนจึงมาว่าวิพากษ์วิจารณ์อันนี้
ครับ
เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นทิพย์ตามคนที่ก่อสร้าง
แล้วมันจะไปเป็นรูปแบบที่เราทำบุญไปเหรอครับ
เป็นรูป แบบไหนก็แล้วแต่เรานึกมันก็เป็นล่ะ
อ๋อมันจะไปตามเราอยากเอง
ไปตาม เรา
ครับอ๋อ
อันนี้ไปตามเราแต่ก่อนเราไปตามมัน
ครับ
สุดท้าย
ครับ
มันก็จะไปตามเรา
ครับ
ทีแรกเราตามกรรม
ครับ
มึงไม่ต้องไปแสวงหากรรมทีนี้ถ้ามึงทำแล้วนะกรรมจะตามมึงไป
ครับ ครับครับ
อันเดียวกัน
ครับครับ
อันเดียวกันหยาบหรือละเอียด
ครับ
เทียบหยาบ ถ้าเราทำบ้านบ้านจะรักษาเรา
ครับ
เราทำบ้านเหนื่อยไหมยากไหม ยากมากกว่าจะได้ประตูหน้าต่าง
ครับ
ถ้าได้ประตูหน้าต่างแล้วก็แสดงว่าบ้านรักษาเราปิดประตูหน้าต่างโจรขโมยก็เข้าไปไม่ได้
ครับ
บ้านรักษาเราไหม อันเดียวกัน
ครับ
ที่แรกเราก็ตามหาบ้าน ถ้าเราได้บ้านแล้วบ้านก็รักษาเรา
ครับอื
นั่นอันเดียวกัน
ม
อันนี้เราตามหาบุญ ถ้ามึงทำเสร็จแล้วนี่บุญจะรักษามึง
ครับ
เดี๋ยวว่าถ้าผู้ใดทำได้ทำได้ปฏิบัติธรรมได้ทำ ก็ไม่ต้องไปตามหาทีนี้ธรรมจะรักษาธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม
ครับ
มันชัดเจนนะครับ
ครับ
การเกิดก็ด้วย ก็ไม่ต้อง ไปถาม อันทสะ เกิดจากอะไร เกิดจาก
ไข่
อันทสะสังเสทสะสราภูสะ เกิดจากครรภ์เกิดจากไข่เกิดจากการสกปรก
ครับ
สราภูสะโอปาติกะนี่เกิดไม่มีพ่อมีแม่ เพราะมันเป็นทิพย์เกิดผุดขึ้นเลย
ครับ